อุ้ยสวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศตะเวนตกดินค่ะสวยสวยธรรมชาติมากมากเบิ่งอืมเลิศมากค่ะ ตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำเนาะค่ะทุกคนค่ะ บึงบัวแต่ก่อนบ่มีบัวเด้อค่ะมีแต่แหนที่นี่เขาเอาบัวมาปลูกเต็มเลย นี่บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน สวยมากเลยค่ะ เกือบมาบ่ทันตะเวนตกดิน เบิ่งสวยๆบรรยากาศดีดีมากมาตะเวนกว่านี้มันก็ร้อนเนาะค่ะ อันนี้มาแบบว่าค่ำจักหน่อยแล้วล่ะ เด็กน้อยก็พากันมานั่งเล่นแถวๆนี้แซวซะอยู่นี่อุ้ยบรรยากาศมันได้มากเลย บรรยากาศดีดีค่ะทุกคน ตะเวนตกดินแล้ว สวยมากเลยค่ะ เสียดายเมียนเมฆมาบังนิดนึงเนาะบ่ซั้นก็สิแบบว่าเลิศกว่านี้อยู่ นี่สิให้เบิ่งบริเวณรอบๆเนาะค่ะทุกคนค่ะนี่เป็นอ่างเก็บน้ำที่แบบใหญ่มากพื้นที่หลายไร่มาก แต่ว่าประมาณจักไร่มันก็บ่รู้นะ แต่ว่าถนนหนทางก็สิอาจสิขรุขระแหน่เพราะว่าเขาบ่ได้มีการซ่อมแซมนานแล้วค่ะทุกคน บรรยากาศดีมาก บรรยากาศมันได้มากเลย สวยๆสวยมากเลยค่ะ เสียงนกกำลังเข้ารังเนาะค่ะ นกกำลังเข้ารังอู้ยบรรยากาศดีมากเลย แม่นก็สิมาไลฟ์สดไลฟ์สดนำเนาะค่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศตะเวนตกดินสิทันบ่น้อสิลงดินก่อนเนาะ <laughs> สวยบ่คะนานๆสิได้ออกมาจากบ้านเนาะค่ะ ออกมาเบิ่งเบิ่งอันตรงนี้ก็เป็นบึงบัวเด้อค่ะทุกคน เป็นดอกบัว เอาไม้เกี่ยวเอาน่าสิได้อยู่นะนี่ แต่ว่าดอกบัวมันสิลงไปข้างในอีกตรงกลางอีกเนาะค่ะ สิมีเสียงรถเสียงลาแหน่เด้อค่ะทุกคน เพราะว่า อ่า นั่งอยู่บนถนนเนาะค่ะเนาะ อยู่ริมทางพอดี ตรงนี้ก็สิมีแต่ก้อนหิน โขดหินเยอะแยะเลยค่ะ สวยงามมาก บรรยากาศดีดี <laughs> น่าสิจิบน้ำลำไยเย็นๆไปนำเนาะค่ะปื๊ยบรรยากาศได้ขนาดเลย เป็นภาพที่สวยงามมากค่ะทุกคนค่ะ มันก็สิมาเฮ็ดยาวเฮ็ดคลิปยาวสามนาทีเนาะค่ะ ตอนนี้ก็บ่ทันได้ครบสามนาทีอยู่ย้านตะเวนตกดินก่อนอยู่ค่ะ เพราะว่าแม่นสิไลฟ์สดนำสิเห็นบ่น้อสิมีคนเห็นบ่น้ออย่างน้อยให้ไลฟ์สดเห็นตะเวนตกดินจักครึ่งชั่วโมงก็ยังดีเนาะค่ะ ครบสามนาทีแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องค่ะ สถานที่หม้องนี้ก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำบ้านหมันเนาะค่ะ อยู่ตำบลหนองมะนาว อำเภอคงนะคะ ทุกคน จังหวัดนครราชสีมาจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ เอาไว้พ้อกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย